ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานใหญ่ของ The Secret Sauce นะครับวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายนที่ผ่านมา วันนี้ก็เลยอยากจะนำส่วนหนึ่งเนี่ยนำมาแบ่งปันกัน สาม เทรนด์ธุรกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม นั้นถ้าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ตัวกลาง แล้วไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่ม ความท้าทายจะสูงมาก
Media ตอนนี้มันเปลี่ยนจากคำว่า exposure เป็นคำว่า attention มันไม่สำคัญว่าเรายิง media ไปมากน้อยแค่ไหน สิ่งสำคัญมันคือคนสนใจเราจริงหรือเปล่า
เทรนด์สุดท้ายครับ เทรนด์เทคโนโลยีครับ ทั้ง สาม ข้อนี้ Microsoft และคุณเจฟเห็นตรงกันมากๆ
The secret sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์ และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
สาม เทรนด์ธุรกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ จากหลากหลายผู้เชี่ยวชาญในงาน The Secret Sauce Summit สองพันยี่สิบสาม Infinite Growth ธุรกิจพุ่งทะยานในความเปลี่ยนแปลงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานใหญ่ของ The Secret Sauce นะครับ วันที่ เก้าถึงสิบ กันยายนที่ผ่านมา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การตอบรับอย่างล้นหลาม ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณ speaker ขอบคุณ Exhibitor แล้วก็ขอบคุณทีมงานของ The Secret Sauce ด้วยนะครับ ทำงานหนักกันมากๆเลย อาจจะมีบางส่วนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยจริงๆ จะนำไปปรับปรุงแก้ไขแน่นอนน้อมรับไว้นะครับ แล้วก็ขอบคุณจริงๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเรา และผมได้ค้นพบเลยว่า ผู้ประกอบการไทย นักธุรกิจไทย หรือว่าคนทำงานเนี่ย โอ้โห เป็นคนที่มีพลังในการขวนขวายหาความรู้มากๆนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ย ตั้งใจเรียนมากๆเลย วันนี้ก็เลยอยากจะนำส่วนหนึ่งเนี่ยนำมาแบ่งปันกัน อยากให้เป็นสังคมที่เราแบ่งปันความรู้กันนะครับ แต่อาจจะขออนุญาตแบ่งปันในระยะเวลาที่ไม่นานมากนัก เพราะว่าจริงๆถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ย ผมว่าหลายหลายสิบชั่วโมงนะครับ ทั้งคนที่อยู่ Main Stage แล้วก็ Expertise Room วันนี้เลยอยากจะยกมาบางส่วนโดยเฉพาะบางส่วนที่ผมยกมาจาก ห้า ผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณปิติจาก ที ที บี นะครับ ทหารไทยธนชาติ พี่เอิร์ธอรรถวุฒิจาก Adapter ซึ่งเป็น session ที่คนสนใจเยอะที่สุดเลยนะครับ ผมคิดว่าฮอตมากๆเรื่องการตลาด เรื่องเทคโนโลยีผมรวมมาจาก สอง ท่านครับ คือคุณเจฟ กาวินจาก McKinsey and Company อันนี้ก็มี best practice ที่น่าสนใจมาก คุณเต้ยธนวัฒน์จาก Microsoft นะครับ แล้วก็เทรนด์เรื่องกลยุทธ์ก็คือจากอาจารย์ทนายชรินทร์สารนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่จุใจก็สามารถไปซื้อบัตรรับชมย้อนหลังได้นะครับ ขายบัตรแล้วที่ สิบ Event ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับชมได้ หก เดือนเต็มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป แล้วก็มี Key Takeaway มีบทสรุปส่งให้ด้วยนะครับ อย่างละเอียดเลย วันนี้เลยคิดว่าผมสรุปออกมาเป็น สาม เทรนด์ด้วยกัน จะมีเทรนด์เศรษฐกิจ ซึ่งผมเรียกว่ามันคือ trade tension มีความตึงเครียดทางด้านการค้าขายระหว่างประเทศ มีเรื่องของ slow growth คือการเติบโตที่ต่ำลงของโลกใบนี้ มีเรื่องของ no easy money ก็คือคำว่าโลกในยุคที่คุณกู้แล้วดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยมันจะหมดลงไปแล้ว นี่คืออันแรกเทรนด์เศรษฐกิจนะครับ ซึ่งผมอ้างอิงจากคุณปิติใน session ที่พูดเรื่องของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ เทรนด์ที่สองคือการตลาด การตลาดนี่ไม่น่าเชื่อครับ คนพูดคำนี้ในหลายเวทีแทบจะตรงกันมาก Attention Economy ครับ การตลาดแบบที่คุณจะต้องสร้าง attention ให้ได้ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ แล้วก็อันที่สาม เทคโนโลยีอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าไม่นับเทคโนโลยีเฉพาะตัวที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมของคุณอยู่แล้ว เรื่อง energy transition หรือว่าเรื่อง robot ถ้าเอาโดยภาพรวมที่กระทบกับคนทุกคนก็คือ generative เอ ไอ นั่นเองนะครับ ไปทีละอันนะครับ อันแรก trade tension slow growth แล้วก็ no easy money นะครับ โลกโตช้า ทำไมฮะ คุณปิติเล่าให้ฟังนะครับว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจโลกโตช้าลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นแบบแบบนี้นะฮะในหลาย ๆ ประเทศ ตั้งแต่สหรัฐจีนสหราชอาณาจักรหรือว่าอินเดีย ส่วนหนึ่งหลัก ๆ อาจจะใช้คำนี้ก็ได้ บางคนอาจจะบอกคำนี้มันแรงเกินไป deglobalization อาจจะแรงไปนิดนึง แต่ว่าถ้าใช้คำนี้แล้วกันคือมันมี trade tension คือมีเกิดข้อพิพาทข้อขัดแย้ง แล้วก็การกีดกันทางการค้า หรือว่าเกิดกติกาใหม่ๆของโลกมากมาย ซี แบม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ มีตัวเลขที่น่าสนใจครับ ถ้าใครดูตามกราฟนะครับ จากเดิมเนี่ยไอ้พวกข้อกำหนดทางการค้าต่างๆ ที่เป็นกติกาใหม่ของโลก คล้ายๆกับดูฟุตบอลแล้วมี วี เอ อาร์ อะไรแบบนั้นแหละนะฮะ จากเดิมมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ในปี สองพันสิบ ผ่านมา สิบสาม ปี ปัจจุบันมี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ข้อ มันมีข้อจำกัดเยอะขึ้นมากๆ ซึ่งสาเหตุหลายคนก็คงเห็นภาพแล้วเนาะ ตั้งแต่สหรัฐกับจีนหึ่มๆกันแบบนี้เป็นต้น แล้วก็มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาเป็นเงื่อนไขหลักอีกด้วย หรือในอีกมุมหนึ่งก็คือไอ้ globalization ในอดีตของถูกเนี่ยเราไปตั้งโรงงานเลย แรงงานดีๆ ไปเปิดเสรี ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เสรีทั้งหมดอีกต่อไปนะครับ
หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พลังจากสิ่งที่เรียกว่า globalization นะครับการค้าแบบไร้พรมแดน แต่สังเกตไหมครับว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่ข้อขัดแย้งและพยายามดึงทุกอย่างกลับมาปกป้องตัวเอง การกีดกันทางการค้า การทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งใส่เข้าไปเยอะมากเลยคือกติกาใหม่ๆ ด้วย เหตุผลของเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นเหตุผลที่ดีและจำเป็นนะครับ แต่ถูกมาใช้ เกินเบอร์หรือเปล่า อันนั้นก็ว่าไป ผมมีลูกค้ารายหนึ่งส่งออกนะครับ ไปถึงอเมริกา เข้าไม่ได้ เพราะว่าทางอเมริกาถามว่าไอ้สินค้าคุณเนี่ยมีชิ้นส่วนจีนอยู่ในนั้นเท่าไหร่ ในที่สุดต้องจ่ายเงินเอาของกลับมาเมืองไทย มาดึงชิ้นส่วนออก แล้วต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าชิ้นส่วนนี้มาจากไทยเท่าไหร่ มาจากจีนเท่าไหร่ แล้วส่งกลับออกไปใหม่นะครับ ชีวิตยากมากเลย เพราะว่ากติกาเหล่านี้ มันเป็นตัวขัดขวางการเจริญเติบโตในรูปแบบเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นการค้าไม่เหมือนเดิม เราจะทำเหมือนเดิมได้ไหม อันนี้คือคำถามข้อแรกที่ชวนคิด
นอกเหนือจากนั้นนอกจากโลกโตช้าลงแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของจีนด้วยครับก็คุณปิติเน้นเรื่องจีนเป็นหลักเพราะว่าจีนนี่เป็นพี่ใหญ่ของเศรษฐกิจโลกที่ขับเคลื่อนเยอะมากเลยเพราะว่าเขาเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่แล้วก็เติบโตเยอะ สิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีความท้าทายภายในซึ่งเกิดจากการ จำกัดเองของภาครัฐเขาด้วยคนหนุ่มสาวว่างงาน มีเรื่องประเด็นเรื่องฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์เมื่อรวมกับปัญหาภายนอกคือ trade tension เนี่ยก็ยิ่งทรุดหนักกว่าเดิมนะครับ กระทบกับพวกเรายังไงก็กระทบกับประเทศไทยว่ายกตัวอย่างเช่นเอาง่ายที่สุดนะครับเช่นเรื่องของนักท่องเที่ยวจีน แม้ว่าเรากำลังจะพยายามทำให้มันเกิดฟรีวีซ่าเกิดขึ้นนะครับเพื่อทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมามากขึ้น แต่ปรากฏว่ามีข้อมูลระบุนะครับคุณปิติบอกว่าคนจีนเนี่ยจนลงอัตราที่คนจีนเนี่ยจะเที่ยวนอกประเทศเนี่ยยังไม่ค่อยฟื้นฟื้นไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงก่อนโควิดเลยด้วยซ้ำดังนั้นถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวค้าขายที่พึ่งพาตลาดของจีน ผมคิดว่าก็ต้องประเมินดีๆนะครับว่าตลาดของคุณนั้นยังมีกำลังซื้ออยู่หรือเปล่านะครับ อีกอันนึงที่มันยากขึ้นนอกจากเศรษฐกิจโตช้าลงแล้วด้วยคือรูปแบบของธุรกิจก็เปลี่ยนครับ ตัวรูปแบบของธุรกิจในอดีตคือมีคนกลางคนกลางเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวแทนในการแลกเปลี่ยนสินค้าได้ง่าย agent หรือว่าอาจจะเป็นพวก distributor dealer อะไรต่างๆนานา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมันอาจจะไม่ค่อยใช่แล้วโดยเฉพาะ SME ไทยที่ทำธุรกิจนี้ค่อนข้างเยอะนะครับคือมันตัดข้อกลางออกไปสมมุติว่าใครหลายคนเนี่ยซื้อสินค้าจีนนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราเปิด social commerce ต่างๆ live commerce ต่างๆก็จะเห็นเลยว่าสินค้าจีนราคาถูกเนี่ย ออยู่ใน live commerce มากมายนะครับแล้วก็ไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยการที่คนนำสินค้าเหล่านั้นมาขายในเมืองไทย อาจจะไม่ใช่ choice แรกๆของคนที่เขาจะซื้อของเราเป็นต้น มีกราฟกราฟหนึ่งครับดูภาพตามนะครับเป็นกราฟที่เราว่าทุกวันนี้มูลค่าสินค้าที่นำเข้าจากจีนมาไทยนั้นเติบโตขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มวัตถุดิบและสินค้าชั้นกลาง คือไม่ใช่แค่สินค้าอุปโภคบริโภคแบบสำเร็จรูปแต่เป็นสินค้าที่เป็นวัตถุดิบก็ถูกนำเข้ามาในไทยเช่นเดียวกันก็คือตอนนี้ไม่ใช่แค่สินค้าที่ผมพูดไปเมื่อครู่แต่ว่าสินค้าที่เป็นวัตถุดิบและสินค้าขั้นกลางเนี่ยถูกนำเข้ามาในไทยเช่นเดียวกัน ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ใครที่เป็นผู้ประกอบการ บี ทู บี หรือต้องทำสินค้าแข่งกับจีนโดยตรงเนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยครับ ต้องหาวิธีการรับมือ โดยเฉพาะเรื่อง Digital Adoption เพราะว่าสินค้าจากจีนตอนนี้ส่งถึงมือลูกค้า ก็คือแบบบางคนไม่ใช่แค่ บี ทู ซี แต่ ดี ทู ซี เลย คือ direct to customer เลยด้วยซ้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นโลก e-commerce กลายเป็นความปกติใหม่ของลูกค้าไปแล้ว คำถามก็คือคนที่ทำธุรกิจลักษณะแบบนี้เนี่ย เราจะปรับตัวอย่างไรครับ
วันนี้เราจะทำอะไรจะจองโรงแรมจะซื้อของเข้าออนไลน์มีทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นจากภาพบนเนี่ย ถ้าเราผลิตของแข่งกับจีนเราก็เหนื่อย ถ้าธุรกิจของเราเป็นตัวกลางที่เรียกว่า บี ทู บี นะครับแล้ว B จาก B ใหญ่ไป B เล็กไป B เล็กลงแล้วไปถึง C คือ consumer เนี่ย ตอนนี้ เริ่มถูกฆ่าตัดตอน เพราะว่า B ใหญ่เขาบอกเขาคุยกับ C โดยตรงได้เลย นะครับผ่าน e-commerce นั้นถ้าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ตัวกลางแล้วไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่ม หรือเป็นผู้ผลิต ที่ต้อง ชนแบบ เรียกว่า head on เนี่ยกับจีนเนี่ย ความท้าทายจะสูงมาก นั่นจะเห็นได้นะครับว่าเนี่ยครับมูลค่าตลาดของ บี ทู ซี ก็คือเขาวิ่งตรงเลย ข้ามหัวคนกลางไปเลยเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วประเทศไทยเองก็เป็นประเทศซึ่งการเข้าถึงของ ดิจิทัลอินเทอร์เน็ตมือถือดีมากนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย การจับจ่ายออนไลน์ เป็นเรื่องซึ่งเป็นธรรมชาติมากสำหรับคนไทย เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก ยังมีเวลาไม่มีเวลานะครับเพราะว่าเรื่องของ Digital Adoption ที่สูงการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่สูงเนี่ยมันจะทำให้สิ่งเหล่านี้ มันเกิดเร็วขึ้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้นเพราะนั้นเราอยู่ตรงไหนนะครับ
ทิ้งท้ายครับ มี ห้า ตัวอักษรนะครับ ที่ผมคิดว่าทุกท่านเอาไปปรับใช้ได้เลยเป็นเมกะเทรนด์ที่ผมคิดว่าเกี่ยวข้องกับทุกคนแน่ๆ สี่ ดี หนึ่ง H ครับ D แรก Deglobalization ครับ โลกเปลี่ยนไปแล้ว เราอยู่ใน supply chain ใหม่หรือเปล่า สอง Decarbonization ครับ เราอยู่ใน อี เอส จี trend หรือเปล่า สาม Digitalization ครับ ลูกค้าคุณปรับสู่โลกดิจิทัลแล้ว คุณปรับตัวแล้วหรือยัง สี่ Demographic shift ครับ คนต่างชาติเข้ามาในไทยมากยิ่งขึ้น คนไทยก็อายุไขเนี่ยยืนมากขึ้น ก็คือมีเป็นสังคมสูงวัย คนเกิดน้อยลง สิ่งเหล่านี้มันกระทบกับลูกค้าของคุณหรือเปล่า หรือมันเป็นโอกาส หรือมันเป็นความเสี่ยงอะไรหรือไม่ ห้า H ครับ Healthy Living ครับ คนมองหารูปแบบการเติมเต็มด้านสุขภาพมากขึ้น ทั้งสุขภาพที่ไม่ใช่แค่การรักษาโรคอย่างเดียวด้วยซ้ำ แต่เป็นสุขภาพแบบต้นทางเลย ก็คือแบบ preventive แบบป้องกัน เราคว้าโอกาสจากตรงนี้ได้หรือไม่ครับ นี่คือเทรนด์เศรษฐกิจนะครับ เทรนด์การตลาดครับ จริงๆมีหลายเทรนด์ แต่ว่าผมอยากจะพูดคำคำเดียวคือ attention economy มันคืออะไร มันคือ economy ในแบบที่ต้องสร้าง attention ให้กับคน ต้องสร้างสิ่งที่มันน่าสนใจกับคนเพียงพอ เขาถึงจะมาซื้อสินค้าของคุณนะครับ ย้อนกลับไปครับเรื่องเศรษฐกิจสักเล็กน้อยนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ เขาบอกว่าภาวะเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ คุณเอิร์ธอะแดปเตอร์เล่าให้ฟังว่าภาวะ inflation ได้สร้างพฤติกรรมใหม่คือเป็น new spending habits ของลูกค้า จากเดิมต้องไปเกาหลียุโรปตอนนี้ครับคนเปลี่ยนมาเที่ยวใกล้บ้านมากขึ้น เพราะว่ามันแพงใช่ไหมหันมา search การไปสวนเบญจกิติที่เที่ยวอุทัยธานี หรือว่าใช้คำว่าสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านฉันมากขึ้น อันนี้ไม่ใช่แค่คนไทยนะ จริงคนต่างชาติก็เที่ยวกันเองเยอะขึ้นด้วยนะครับในภูมิภาคของเขา ตั๋วเครื่องบินแพงมากเลยนะตอนนี้นอกจากนี้ยังหันมาปรนเปรอตัวเองมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคนไทย search OnlyFans มากขึ้นฟิลเลอร์มากขึ้น Tinder มากขึ้น Botox มากขึ้น อันนี้ก็อาจจะตรงกับสิ่งที่เมื่อสักครู่ผมบอกเนาะเรื่องของ healthy living อะไรแบบนี้เนาะโลกนี้พี่เอิร์ธบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรกลางๆอีกต่อไปแล้ว ให้keyword มา สองคำนะหนึ่ง value for money สอง premiumization ก็คือแบบแรกก็คือคุ้ม แบบที่ สอง ก็คือรวยอยู่แล้วไม่สนใจแพงไปเลยขอพรีเมียมไปเลย ดังนั้นแบรนด์ต้องกลับมาทบทวนราคาของตัวเองใหม่ครับ ทบทวนคุณค่าที่มอบให้ลูกค้าใหม่ อาจจะเริ่มบุกสินค้าพรีเมียม เจาะ high value หรือว่าเรื่องของอสินค้าที่เป็น value for money ก็ได้ รวมทั้งอย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างนั้นควรจะเป็น digital native นะครับ
เราเห็นมิติหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือว่าในขณะที่คนมองหาที่รวมหนี้บัตรเครดิตกันมาก ๆ คนก็กลับยัง search หาของพรีเมียม อย่างเช่นแบรนด์โกยาร์ในขณะที่คนหาแหล่งในการกู้เงินออนไลน์ คนก็ยัง search หา บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ใหม่ ในขณะที่คน search หาโปรโมชั่นที่ดีที่สุด เพื่อประหยัดเงินตัวเอง คนก็ยังมองหาที่ที่เป็น fine dining ที่ดีๆ ในกรุงเทพ หรือแม้กระทั่งในขณะที่คนมองหาสกินแคร์เซเว่นแต่คนก็ยังมองหาสกินแคร์ Dior ในทางที่มันสวนกัน ฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้ผมตอกย้ำเลยว่า ตอนนี้วิธีการมันจะมีแค่ไม่วิ่งไปบนก็ต้องวิ่งลงล่าง ถ้าเราไม่วาง position ของเราเองเป็น premiumization เราก็ต้อง value for money นะครับ ทีนี้
อ่ะเรามาเจาะ attention กันต่อครับ attention เนี่ยพี่เอิร์ธย้ำคำนี้ครับ บอก focus seriously on attention บอกตั้งใจมาก ๆ เลย เพราะอะไรทุกวันนี้ใครยิง ad บ้างครับ ในบนโลกออนไลน์ หรือใครซื้อโฆษณาตาม traditional media บ้าง ค่าใช้จ่ายเพื่อการยิงโฆษณายิง ad เนี่ยสูงขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตาม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามีสินค้าแล้วเราต้องการทำการตลาดดิจิตอลสักครั้งหนึ่ง ต้องแม่นมาก ๆ ต้องเอาให้อยู่ให้ได้คือยิงแล้วคุ้ม เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนจากเดิมที่เรามักจะทำแบบ exposure คือทำให้เห็นบ่อยๆ bombard marketing เจอแล้วรู้สึกชอบ กลายมาเป็นการสร้าง attention คือเห็นแล้ว เอาให้อยู่หมัดเลย เพราะ attention ที่ดี คุณจะไม่ได้แค่ performance แต่คุณจะได้ branding ไปด้วย ในงานพี่เอิร์ธบอกเลยนะครับว่ายุคนี้ต้องเป็นคำว่า brand บวก performance brand performance สำหรับผมนี่คือ keyword ที่สุดในการ present ของพี่เอิร์ธในครั้งนี้ branding กับ performance การตลาดจะไม่แยกออกจากกัน ถามว่าจะสร้างได้อย่างไร มีหลายวิธี วิธีหนึ่งที่ทำให้เกิดทั้งยอดขาย และในแง่ของตัว branding ได้ คือ Creator ครับ Creator ซึ่งอันนี้ตรงกับที่อาจารย์ทนายพูด Creator led economy Creator คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้แบรนด์นั้นสร้าง attention ได้ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบก็คือต้นทุนของ Creator ครับ Creator คือใครครับ Creator คือกลุ่มที่มีฐานแฟนหรือ follower อยู่แล้ว ซึ่งชอบหรือรักในวิธีการเล่าเรื่องของเหล่า Creator ต่างจากแบรนด์ครับ อาจจะมีลูกค้าที่ภักดี มี loyalty อยู่ แต่ไม่สามารถดึง attention ได้ดีเท่ากับ Creator ถามว่า Creator ต่างกับ Influencer ไหมอ่าหลายคนบอก เอ๊ะ มันคล้ายกันหรือเปล่า ที่ปกติแล้วเราอาจจะมองว่าคล้ายๆกัน
Creator คือใคร Creator คือคนที่สร้าง Original Content เน้น Creative Lead และทำคอนเทนต์เพื่อต้องการ Entertain Educate หรือ Share Value ร่วมกับ Follower หรือ Viewer ของเขา ในขณะที่ Influencer ไม่จำเป็นต้องสร้าง Original Content ได้คอนเทนต์มาจากแบรนด์ก็ได้นะครับ และไม่จำเป็นต้องเป็น Creative ก็ได้ และที่สำคัญที่สุดหน้าที่ของเขาคือการชักชวนให้คนซื้อสินค้า ไม่ใช่การ engage กับ follower มิติสองคนนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นภาพได้ก็คือว่า influencer เนี่ยโจทย์หลักของเขาก็คือทำให้เกิดเขาเรียกว่า transactional กับสินค้าเราทำให้คนซื้อสินค้าเรานั่นแหละ ถ้าพูดตรงๆ แต่ creator อ่ะกลับกลายเป็นเขาสามารถสร้าง value ได้มากกว่านั้น เขาสามารถสร้าง long term connection กับลูกค้าที่เป็น viewer ในช่องทางของเขาอะแล้วสามารถย้อนกลับมาที่เรื่องของ branding ซึ่งเราย้ำมาตั้งแต่session ก่อนหน้านี้ได้ด้วย นี่คือความสำคัญของ creator ในยุคนี้ ฉะนั้นพูดง่ายๆ creator คือ Creative Agency อีกคนหนึ่งของทุกท่านนั่นแหละครับนะฉะนั้นก้อนก้อนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า creator มันเริ่มมามีบทบาทขนาดนี้เพราะอะไร เวทีโฆษณาระดับโลกคานส์ในปีนี้ สองพันสิบสาม เขามีการทำ survey แล้วก็วิเคราะห์ว่าอะไรที่ทำให้เกิด Creative Impact อะมากที่สุด อันดับแรกและอันดับสองมันคือเรื่อง Creator ล้วนๆเลย อันดับแรกคือ work with content creator อันดับที่สองคือ community building นะครับ
นี่คือความแตกต่างนั้น creator เนี่ยจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง ก็เลยถ้าเกิดเราอยากสร้าง attention เพราะว่าพูดตามตรงพี่เอิร์ธนี่ผมว่าสรุปได้เลยว่าแบรนด์เพียงลำพังไม่สามารถสร้าง attention ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว เพราะตัวคุณเองสุดท้ายคุณอยากขายของไง พออยากขายของเนี่ยคนก็ไม่เอา มันก็ไม่มี attention เพราะฉะนั้นแบรนด์จะต้องสร้าง attention ผ่านการทำงานร่วมกันกับ creator ทีนี้ถามว่าแล้วจะวัดผลร่วมกันกับ Creator ยังไงหลายคนบอกให้ Creator ไปทำแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะพูดถึงแบรนด์กลับมาเลย ก็ขายของไม่ได้อยู่ดี เขาไปพูดเรื่องเกี่ยวกับของเขาอย่างเดียว มีตัวชี้วัดมาให้ครับ สี่ อาร์ สี่ อาร์ นี่จดไว้เลยครับ แพงมากๆนะครับ สี่ อาร์ นี่ถือว่าพรีเมียมมากๆสำหรับคนที่อยากทำให้เกิดตัว creators effectiveness เกิดขึ้น หนึ่ง reach ครับก็คือ reach to new audience สอง relevance ครับก็คือมี engagement เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ สาม resonance ครับคือในแง่ของ brand value ที่เราได้เนี่ยมันตรงไหมกับสิ่งที่เราต้องการ return ก็ตรงไปตรงมาครับก็คือ number of sale หรือว่ารายได้ที่เข้ามานั่นเองนะครับ ใครอยากรู้เทคนิคอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น branding และ performance brand performance เป็นยังไง วิธีการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในโลกเกี่ยวกับการตลาดเอ่อ e-commerce ที่มาสู่ live commerce มากขึ้น ต้องรับชมใน session พี่เอิร์ธเต็มๆ ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ ต้องบอกว่าเต็มอิ่มมากๆ เป็น session ที่ ฉี่ก็ไม่ยอมลุกกันครับ เพราะฉะนั้น ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไปสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ซื้อได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆ เป็น session ที่สำหรับผมนี่คุ้มค่าจริงๆนะครับ เทรนด์สุดท้ายครับ เทรนด์เทคโนโลยีครับ Generative เอ ไอ ก็มีสอง session นะ ตรงไปตรงมาก็คือจากคุณเจฟแมคเคนซี่แล้วก็พี่เต้ย Microsoft นะครับ คุณเจฟแมคเคนซี่นี่เข้ามาในหมวกของคนที่ implement ก็คือเอาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไปใช้กับลูกค้ามากมายที่เขาเป็นที่ปรึกษา ส่วนของพี่เต้ยเนี่ยก็จะตรงไปตรงมาก็คือเป็นบริษัทที่ไปร่วมลงทุนเป็นหมื่นเป็นพันล้านน่ะในบริษัท OpenAI ก็คือน้อง ChatGPT ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้มาที่ข้อสรุปก่อน สาม ข้อสรุปของ Generative เอ ไอ ในวันนี้เลย หนึ่ง เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทในธุรกิจจริง และถึงเวลาต้องปรับ mindset มาจริง มาแล้ว ต้องปรับตัว สอง เอ ไอ จะมาช่วยในกระบวนการทำงาน แต่ยังต้องการคนครับคุมงาน เอ ไอ เพราะฉะนั้น do more with less ครับ สาม จริยธรรม ยุค Generative เอ ไอ เป็นสิ่งที่ห้ามทิ้ง ความเสี่ยงนี้ห้ามละเลย ทั้ง สาม ข้อนี้ Microsoft และคุณเจฟเห็นตรงกันมากๆ แต่ว่าผมจะขอเจาะไปที่ข้อ หนึ่ง และ สอง นะครับ เพื่อมันเหมาะกับการทำงานของพวกเราเนาะ เพราะข้อสามเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ทำ tech โดยตรง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำ regulator ที่ต้องมามีบทบาทในตรงนี้ ไปเรื่องของบทบาทของ เอ ไอ ในวันนี้ก่อนครับ ถามว่ามันมี impact อย่างไร productivity ที่เกิดขึ้นในหลากหลายอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นอย่างไร McKinsey สำรวจและจัดอันดับไว้ ห้า อันดับที่ได้รับผลกระทบสูงสุดนะครับ หนึ่ง คือ High Tech อันนี้ตรงไปตรงมาเนาะ เทคโนโลยีขั้นสูงกระทบแน่นอน สอง Retail ครับค้าปลีก อันนี้ผมเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับ Customer เยอะ สาม Banking ครับธนาคาร สี่ Travel Transport and Logistics การท่องเที่ยวและการขนส่ง ห้า Advanced Manufacturing หรือการผลิตขั้นสูง ถามว่ากระทบงานลักษณะไหนบ้าง McKinsey สรุปออกมาเป็นสี่งานสายงานด้วยกัน ซึ่งผมคิดว่า สี่ สายงานนี้เขาจะมีบอกประเภทของมันสั้นๆด้วยนะครับ สไลด์นี้ก็แพงมากเหมือนกันนะฮะ หนึ่ง Construction ครับ ก็คือเรื่องของ virtual expert ต่างๆ คนที่เอ่อเป็นคนที่มีผู้เชี่ยวชาญ เขาจะช่วยสรุปข้อมูลต่างๆ ให้เราได้นะ เขาสามารถที่จะ interpret text หรือว่า transcript ต่างๆ ให้เราได้ด้วย สอง coding and software นี่ตรงไปตรงมามันช่วยเราเขียนโค้ดได้ดีมาก สาม พวกผมเลยครับ ก็คือ creative content นะเขาช่วย draft marketing อีเมลที่อะไรไปกับแบรนด์ได้แบบนี้เป็นต้น และ สี่ customer engagement สี่ อย่างนะครับ อันนี้เอาลองไปปรับใช้ในองค์กรของท่านได้เลย เพราะว่าบางองค์กรอาจจะไม่ได้ทำ marketing โดยตรง อาจจะไม่ได้ทำ customer engagement โดยตรง แต่ว่าคุณมีส่วนนั้นที่คุณต้องทำก็คิดว่าอาจจะเอา เอ ไอ มาช่วยตรงนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ Microsoft บ้าง Microsoft ก็บอกเช่นกัน พูดไปในทางเดียวกันมากเลยครับ คือข้อดีของการมีหลายคนที่มาพูดเรื่องเดียวกันก็คือ มันจะรู้ว่าอันไหนเนี่ยพูดตรงกัน อันไหนเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างนะครับ Microsoft ยืนยันครับว่ากำลังพัฒนาโปรแกรมเพื่อช่วยให้องค์กรมี เอ ไอ ในการยกระดับศักยภาพการทำงาน เช่น มีการ showcase ด้วยนะฮะ Copilot ใน PowerPoint ช่วยสร้าง Presentation ด้วยคำสั่งของภาษามนุษย์ คือใช้ Copilot แล้วก็ช่วยทำสไลด์ได้เลย หรือ Copilot ใน Microsoft Teams ครับ ก็คือสรุปการประชุมให้ เช่นผมมาสายไปครึ่งชั่วโมง ผมก็ถามเจ้า Copilot ว่าสรุปการประชุมให้หน่อย ก็สามารถสรุปได้นะครับ ซึ่ง Copilot เนี่ยต้องยอมรับว่ามีการเข้าไปมีส่วนร่วมกับผลิตภัณฑ์มากมายของ Microsoft ผมจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับตัว Copilot เนี่ยที่น่าสนใจ คือคุณเต้ยเนี่ยได้ย้ำนะครับ ว่าแล้วคนทำงานอย่างพวกเราเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยให้เราเนี่ยใช้มันเป็นผู้ช่วย ไม่ให้มันเนี่ยใช้เราเป็นผู้ช่วยแทน <laughs> คือมันมาใช้งานเราแทนอะไรอย่างเงี้ยนะแย่งงานเรา เขาบอกว่าการ prompt ครับ การ prompt ผมพูดหลายครั้งนะ prompt engineer จะเป็นอาชีพที่มีโอ้โหอิทธิพลสูงมากในอนาคต คือการป้อนคำสั่งเข้าไปให้กับ เอ ไอ แต่ว่าพี่เต้ยใช้คำพูดที่น่าสนใจกว่านั้นครับ ผมจดไว้เลยกับคำนี้เขาบอกว่า prompt ไม่ใช่การถาม prompt ไม่ใช่ ask แต่ prompt คือการบังคับเส้นทางคือ steer S T E E R steer หรือสั่งการปัญญาประดิษฐ์เพื่อหาคำตอบ เพราะฉะนั้นการ prompt มันต้อง prompt ไปเรื่อยๆ เพื่อให้มนุษย์กลับมาตัดสินใจ ไม่ใช่ prompt แล้วเชื่อมัน ไม่ใช่ ask แล้วได้ answer แล้วเชื่อมัน แต่ต้อง steer ไปเรื่อยๆ ต้องใช้มันให้เป็น คุณเต้ยได้ทิ้งท้าย สาม คำถามที่พวกเราสามารถนำไปใช้ต่อยอดในการใช้งานกับ generative เอ ไอ ได้ครับ หนึ่ง ทำไมถึงตอบแบบนี้ คือเราต้องคิดนะฮะ เราไม่ได้บอกว่า เฮ้ย เอ ไอ มันตอบผิดเนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่คุยกับมันแล้ว ไม่ใช่ เพราะมันกำลังเรียนรู้อยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มนุษย์ต้องทำคือ why do you come up with this answer? ทำไมมันถึงตอบแบบนี้ แม้ว่าจะได้คำตอบถูกใจก็ตามที อย่าเชื่อ จบแล้วนำไปใช้ได้ทันที ให้ถาม เอ ไอ ต่อว่าเหตุผลตรรกะของคุณคืออะไร ซึ่งอันนี้หลังๆผมก็ใช้เรื่องนี้เยอะ เพราะผมจะได้รู้ว่ากรอบคิดของมันคืออะไร และหลายครั้งเราจะรู้ว่ามันตอบผิดหรือตอบถูก มันมี bias ไหม สอง Is there any other answer? มีคำตอบอื่นอีกหรือเปล่า แม้คำตอบถูกอย่าเพิ่งพอใจ ให้สั่งการคำถามถึงคำตอบในรูปแบบหรือมิติอื่นๆ เพราะนอกเหนือจากการพยายามค้นหาคำตอบแล้ว เรายังต้องการผู้ช่วยในการเรียนรู้ในรูปแบบของ Copilot เพราะฉะนั้นมีคำตอบอื่นอีกไหม อันนี้ผมใช้บ่อยมากนะ alternative answer alternative options แบบนี้เป็นต้นนะครับ สาม ไม่ใช่แบบนี้หรืออ่าอันนี้ผมไม่เคยใช้นะ น่าสนใจ เขาบอกว่าหากคำตอบผิดพลาด คลาดเคลื่อนจากการฟุ้งเฟ้อหรือจินตนาการของ เอ ไอ บางทีเขาเรียกว่า hallucination อย่าเพิ่งเลิกหรือถอดใจ เพราะจะเป็นการเสียผลประโยชน์ ให้ผู้ใช้ลองโยนข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติม ก็คือใส่ข้อมูลบริบทเข้าไป เพื่อถาม เอ ไอ ต่อเพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทั้งสาม prompt นี้ครับจะเป็น prompt ที่ช่วยให้เราเนี่ยใช้งาน Generative เอ ไอ ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วางบทบาทให้มันเป็น Copilot แล้วก็ยังทำให้เรานั้นอยู่เหนือ Generative เอ ไอ ได้อยู่นะครับ นี่คือ สาม เทรนด์หลักๆนะครับซึ่งลงรายละเอียดให้ด้วยไม่ใช่บอกแค่มีเทรนด์เศรษฐกิจอะไร ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งอาจจะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านได้นะครับ อันดับแรกเทรนด์เศรษฐกิจครับ โลกมีข้อกีดกันทางการค้ามากขึ้น โลกมีความ deglobalization มากขึ้น โลกมีเศรษฐกิจที่โตช้าลงไม่ได้ก้าวกระโดดเหมือนในอดีต สอง เรื่องของเทรนด์การตลาดครับ Attention Economy Creator Led Economy มองหา Creator เอาไว้ หรือถ้าคุณเป็น Creator อยู่แล้ว นี่อาจจะเป็นโอกาสทองของคุณที่ทำให้ทำงานร่วมกับแบรนด์ได้มากยิ่งขึ้น สาม ครับ เทรนด์เทคโนโลยีครับ Generative เอ ไอ ให้ใช้มันเป็น Copilot ต้องกระโดดเข้าไปใช้มัน และหัด prompt เพื่อเรียนรู้กับมันไปพร้อมๆกัน ทั้งสามเทรนด์นี้ทุกท่านจะเอาไปปรับใช้อย่างไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แต่หวังว่าจะได้ประโยชน์เอาไปวางกลยุทธ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ